สวัสดีพี่น้องคนเรียนทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까요.
หรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้นที
โดนโกงทุกที แอดมินต้น ทีพีเจ็ด
พีเจ็ดเพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบบาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
ห้าสิบบาทเป็นต้นไป
ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Omen กันเองนะครับผมก็คือว่าวันนี้นะฮะเราจะมาเล่น skin ใหม่ที่เพิ่งได้มาก็คือเป็น skin เอ่อ ที่เราต้องเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าไอเล่นสามเกมอ่ะเล่นไอโหมดแชมเปี้ยนชิพอะไรหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเขาเรียกว่าโหมดอะไรวะนั่นแหละครับผมอ่าแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้จะเอาหรือเปล่าจังหวะนี้จะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่าจะเอาหรือเปล่าเวลหนึ่งเราสู้เขาได้นะ แต่เราต้องเคลียร์ creep เวลสองก่อนนี่อือ แน่แน่แน่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเล่น Omen สู้ Florentino กันนั่นเองนะครับว่าสู้ยังไงนะครับมันจะมีสูตรอยู่นะฮะว่าสู้ยังไงนะครับ อ่าหลายคนบอกว่าเออแต่ก่อนอะ Omen เนี่ยสามารถสู้ Florentino ได้นั่นเองนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้มันสู้ยากเพราะว่ามันปรับตีช้าลงแล้วก็ skill สองบางขึ้นมานะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นเป็นสาย damage คือเอา damage ไปโถมมันนั่นเองนะครับผม <laughs> damage ไปโถมมันเออมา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 ดูกันว่าจะเป็นยังไง นะครับอันนั้นแน่อันนั้นแน่ คือมันจะมีสูตรก็คือว่า ตอนเราจะสู้กับมันอ่ะถ้าเราล็อกมันได้อ่ะ ให้เรามายืนอยู่ขอบวงของ ulti เรานะฮะเวลามันลำมันจะลำมันจะลำไม่ได้นะฮะมันจะตีธรรมดานะฮะมันเป็นสูตรนะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะฮะ ว่าเกมนี้ผมจะได้ใช้ช็อตไหนบ้างนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเดี๋ยวรอจังหวะที่มันได้ก่อน แต่วันนี้เราจะเล่นเป็น Talon แล้วก็ Broken Spear นะฮะก็คือตีเร็วเอาตีแรงเลยว่าผมจะเอาไว้ฆ่าป่ามันด้วยนะเองนะฮะเพราะมันเป็นคีล่าไงถ้าเราเอาแต่หนาๆเราตีเขาไม่ค่อยตายไง เออแต่ว่าเราก็จะแลกด้วยการมาบางขึ้นแต่ว่าเราต้องกด skill สองให้แม่นขึ้นนั่นเองนะครับผมว่าจะหลบ damage จังหวะไหนอ่า มาเรามาดูกันดีกว่าจังหวะนี้ดักก่อน ดึงสองสยองขวัญครับจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้นี่กด skill สองเมื่อกี้ผมกด skill สองแบบกัน damage แล้วยังไงแล้วยังไงคีล่าแล้วยังไงแล้วยังไง แล้วยังไงแล้วยังไงไปแล้วไว้เจอกันพรุ่งนี้ไป <laughs> เดินหลังคีเดินหลังคีเดี๋ยวแก๊กดึง เออตรงนั้น มาตอนนี้ผมบอกเลยว่ายังไงผมก็ไม่โดนฟอร์เรนกดแต่ว่าต้องเล่นแบบ เขาเรียกว่าต้องเล่นแบบกล้าเล่นอ่ะเออเดี๋ยวผมจะไปตัดคลิปหลังบ้านมันไว้เดี๋ยวรอโอกาสกัน จะตัดคลิปหลังบ้านมัน อ่าอ้าวจับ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 เออ เดทฟอร์โบไปบับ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 เฮ้ยเช่มันยังลำต่อ นุ่งต่อไอ้แท็กดีรออะไรจังหวะนี้ผมมาแล้วแต่เราไม่มีฟิกว่ะ อ้าวคีล่ามาก็มาดิ บอกเลยผมไม่รีบออกทอยนะผมจะเอา damage ก่อนแต่ว่าผมจะเน้นหลบ damage เอาอ่า ดูกันว่าเราจะสู้ได้ไหม จะสู้ได้ไหม มาตัดคลิปหลังบ้านแล้วครับผม ตัดคลิปหลังบ้านต้องดูดีๆเอ้ยแต่ถ้าเราไม่มี flick อะ เราอย่าไปตัดคลิปหลังบ้านแบบโม่ๆซั่วๆนะฮะแต่ว่าเรา เราเราเราไม่มี flick แต่ตอนนี้ผมอยากตัดไงเออ ถ้าฟาเรนมันมาฆ่าผมผมอาจจะตายได้เลยนะแต่ว่าเรามี ulti อยู่เราสามารถล็อกเขาได้ อ่าจ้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 า ล็อกแม่งเลยอ่า จบ จบแค่นั้นพอนะฮะ ulti เรายังไม่ได้ใช้ล็อกใครหรอกเออ ฟาร์มก่อน อ่าฟาร์มฟาร์มเฮ้ยมันไม่เอา creep เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยฟอร์เรนจะจนกับเรานะเราจะรวยกว่าถ้ามันทิ้ง creep <laughs> เราจะรวยกว่า เราได้ทั้ง creep บ้านเขา creep บ้านเราด้วย โอเคเนี่ยเดี๋ยวไปตัดอีกรอบนึงดีกว่า ตัดอีกรอบอุ้ยแต่อย่างเงี้ยเราอันตรายเนี่ยเราไม่มีทั้งจับไม่มีทั้ง หมูได้สองตัวด้วยหายละ อ่ามันอ้อมมันอ้อม
อยากโดนฉันแกงว่ะ
อ้อมยังไงยังไงหลบหลีกเอ้ยจ้าจ้าเอ้ยจ้าเอาชิบหายแล้วตูเลนมาไหมนะ คือถ้าเมื่อกี้ตูเลนไม่มานี่บอกเลยว่าไม่ตายนะ <laughs> อาจจะไม่ตายอาจจะแบบวิ่งจุกเละเทะอะไรอย่างเงี้ยโหจบแล้ว ตูเลนมาเหรอได้ได้ได้ไว้เจอกัน ไว้เจอกันไว้เจอกันตีบ้านมึงเอ้ยฟอร์เรนนี่ไป gank บ่อยนะ timing ตัวเองไม่ค่อยเป๊ะอะไรแต่ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละเราชอบเราก็จะได้เปรียบ ตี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 ไปละเจอกัน เราอย่าไปยุ่งฮะเราตีสู้ไม่เขาไม่ได้แล้วเราอย่าไปยุ่งไปแล้ว <laughs> โอเป็นสาย damage เอ้ย creep เข้านี่หว่า เอามาดิ อืมไม่มาไม่มา เราเก็บแล้วแตกสี่อ่ามันมาพอดีแล้วยังไงจังหวะนี้นี่นี่ยืนยืนขอบขอบ อ้าว มันไม่มันไม่เดินมาเว้ยไม่เดินมา นี่ไงไม่เดินมาเหรอเดี๋ยวนะเมื่อกี้ ถึงเขาปาดอกโดนเขาก็ลำไม่ได้นะเมื่อกี้เพราะเราเดินยืนอยู่ขอบวงแล้วแล้วดอกดอกของฟอร์เรนอ่ะฟอร์เรนอ่ะมันจะกระจายเป็นสามแฉกซึ่งถ้าเรายืนยืนอยู่ขอบวงอ่ะมัน ไอฟอร์เรนอ่ะมันจะออกจากวงเราไม่ได้แล้วมันก็จะเก็บดอกไม่ได้และดอกมันก็จะตกอยู่นอกวงอ่ามันเป็นสูตรนะ มันเป็นสูตรนะจำไว้และลองเอาไปใช้กันดูนั่นเองนะผมถึงผมยังไม่ได้เซียนโอเมนแต่ว่าผมก็แบบเจอมาเยอะไงเจอมาเยอะ อ่าดีดีกดเลนแล้วตอนนี้กดเลนยับเละเทะแล้วตอนนี้ <laughs> มาดูกันมาดูกัน คีล่าฟอร์เรนเหรอฟอร์เรนไม่ได้ลำอ่ะบอกเลยเจอโอเมนอย่างนี้ ไม่ได้ลำ ไม่ใช่สัตว์แต่ว่าตีอย่างเดียวนะโอเมนเอามานี่มานี่มานี่ เอา เอาแม่งเลยสี่ stack ละ อ่ามันมามันมามันมากันเยอะมันมากันเยอะมันมันเอ้ย ไปแล้วไปเจอกันไปแล้วไปเจอกันไปแล้วเออรอดด้วยได้บูด้วย คลุ้มคลุ้มคลุ้ม เนี่ยถ้าเราไม่ออก damage เราเราเราไม่ได้นะเนี่ยเราไม่ได้เนี่ยบะบู ถ้าคีร่าไม่มีอมตะนะ คือตัวเราสู้คีร่าค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันมีอมตะเวลาเขาใช้ skill สองเนี่ย เวลาเราขังเขาแล้วเขาใช้ skill สองเนี่ยเขาหลบเขาหลบได้ค่อนข้างนานไงแล้วเราก็จะไม่ได้ตีไงมันแบบมันสู้ยากนะแต่ถ้าสมมติเราของนำ เราเล่นเชิงดีๆนะเราอาจจะสู้ได้ หนึ่ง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 เราสู้คีร่าน่าจะได้นะอุ้ยหู เสียบสามแล้วก็ขัง จังหวะแบบนี้น่าจะแห้ง ดัน wave ไปก่อนฮะ เราได้โบเคนบอกเลยว่ารุนแรงนะ คือเราจะเล่นเป็นสายแยกดันแล้วก็มี damage ในตัวด้วยเอาไว้ trade หนึ่งหนึ่งเราหนาอย่างเดียวไม่ได้ไงฝั่งเรามันหนาเยอะแล้วไงมีทั้งเซฟิสมีทั้งอันนี้ไง ไม่ได้ปะขังได้ไหมเอาไม่มีจับนี่หว่า ไปไรไปก็ได้ ดักครับดักดักดักอย่าให้เมนมาก็มาสิ <laughs> เล่นโอเมนอย่างนี้แม่งโคตรปวดอ่ะคุมพื้นที่ยับเลยอ่ะเขาไม่กล้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ยนะเขามาใกล้ๆเขาจะโดนขัง ถ้าเขามาใกล้ๆเขาจะโดนขังไง อ่าตามตามอย่าให้มันรอดคีร่าอย่าให้มันรอด อย่ามันรอดมีจับไหมเอามีเอาจังหวะนี้เอาเรียบร้อยงานแห้ง เอาจ้ะอ้าวดึงดึงดึง ยังไงข้ามได้หรือเปล่า ข้ามได้หรือเปล่าดีคอฟรีพัทไปแล้วครับ <laughs> ulti เอาเอาไม่หนีได้นะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องจับอย่างเดียว นี่ก็ไล่เกินไปแล้ว ไล่เกินโอ้โหดูฟอร์เรนเอ้ยดูฟอร์เรนมันไล่ โอ้เกินเกิน
I love it.
ฟอร์เรนแม่งก็ไล่เกินอย่างเมื่อกี้แล้วกด skill สองไปแล้วด้วยอ้าวมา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 ใหม่มาใหม่ดิมาใหม่ดิมาใหม่ดิ อ่าจับดักมันดักมันปิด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  ปิด เราฟิกไม่ถึงเลย ไม่เอาก็ได้ไม่ปิดก็ได้เนี่ยสามคนได้มั้งเนี่ย ได้ไหมเนี่ยแล้วเซฟิสไปไหนเนี่ย โอ้โหเซฟิสไม่ตีเลือดเหลือหนึ่ง โอ้จบแล้วมาแล้วได้โบเคนแล้วเราไปออกทรอยเอามากัน กันในนี่หน่อย อ่ามันเข้าไวโอเหรอมันมันเข้าไวโอเหรออย่างนั้นเหรอมันเข้าไวโออย่างนั้นเหรอมามาดิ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  แหม อ้าวฟอร์เรนฟอร์เรนมาดิมาดิมาดิยืนขอบวงยืนขอบวงเห็นไหมถ้าเรายืนอยู่ตรงกลางเขาจะลำได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีเพราะว่าเจอล็อกเมื่อกี้เราไปยืนอยู่ตรงกลางเขาปาดอกเราอยู่ตรงกลางไง แห้งเลยแล้วจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงต่อ ตีแม่งเลยแก๊กเนี่ยยังไงแก๊กไปไหนไปไหน ไปไหนเราแรงนะเราแรงนะแล้วคีร่าคีร่าอยู่ไหนคีร่า <laughs> แม่ง แม่งจูกอีกโอ้จบแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันไม่ทันเพื่อนไม่ทัน ไม่ทันก็ถอยไม่ทันก็ถอย โอเคถอยครับถอย โอเค อ่าดันบนดันบนต่อ ถ้าเล่นอย่างนี้เราโคตรปวดเลยนะ <laughs> ปวนจัดจัด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สู้ฟอร์เรนได้ก็คือเราต้องเก็บสี่ stack ก่อนแล้วก็เข้าไปตีมันนั่นเองนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เก็บหรอกไม่ทันนะไม่มีอะไรให้เก็บ แล้วจังหวะเราเจอสไปอ้าวอ้าว นี่ไงนี่ไงฟิกจับแม่งเลยฟิกจับฟิกจับ ulti จะสั้นลงแต่ว่า ก็ยังได้อยู่ดูดูเนี่ยเนี่ยมันอมตะเนี่ย แล้วยังไงล่ะ มาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเราแทงป้อมเหรอเนี่ยไปแล้วไปแล้วไว้เจอกัน มันยื้อมันดึงยื้อดีนะเราออกโบเคนเราเลยตีแรงไง โอ้ยเหยียบไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์เรนมันลำทั้งวันโอ้โหโดดตามด้วยยายเค มันยังไงวะน่ะฟอร์เรนตัวนี้มันเอาเยอะนะอ้าวเสียบโดนมั้ยน่ะไม่โดน เสียบไม่โดนตลอดเลยเธอ คีล่าไม่ต้องเล่นนะบอกเลยคีล่าไม่ต้องเล่นเกมเนี้ย นี่ขนาดเรายังไม่ได้ทอยเนี่ยได้ยังวะยังไม่ได้ยังไม่ได้ ดักดักมาดิเข้ามาดิเข้าปุ๊บล็อกเลยอะล็อกตัวไหนก็ตายตอนเนี้ย โอเมนสาย damage แต่ว่าเราต้องเราไม่ออก damage ล้วนนะเราต้องออกของแทงสักชิ้นสองชิ้นนะ เราออกแค่ damage แค่ทารอนกับโบเคนเอ้ยมาดิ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 จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะล็อกแม่งเลยไม่ต้องเล่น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  ไม่ต้องเล่น ล็อกไปเลยอะเดี๋ยวมันมีฟงมีฟิกมีคงมีแช่มีอะไรมันจะหนีไปไม่ได้ หนีไม่ได้ อ่าจบบ้านเลยวะนี่ผมว่าจบเลยนะ ตีบ้านตีตีไวเลตโอ้โหยังไม่ตายมาดิแล้วจังหวะนี้โอ้ จะขังตัวเองทำไมวะเนี่ย มึงเคลียร์คลิปเหรอสองวิสองวิสองวิละเมียนติ แล้วไงล็อกแม่งเลย เออเรียบร้อยตีบ้านแม่งอย่างเดียวเลยจะได้จบแบบรวดเร็วไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเออไม่ต้องเล่นห้าสิบเก้าดาวเป็นไงเฮ้ยคะแนนอันดับสามเหรอโอ้โหจบแล้วอะไรครับเนี่ยโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอ่าโอเมนกด Florentino นะครับก็สามารถกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย